สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้นคริสต์มาส วันนี้นะคะ อากาศดีอยู่นะ แต่ว่าไม่หนาวมาก วันนี้เป็นวันจันทร์วันหวยออก ก็ขอให้ ก็ขอให้ทุกท่าน ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ กำลังไอคอกๆแคกๆอยู่ ปกติเราจะไปตลาดนัด วันนี้เราจะไปร้านจี้ เออ ร้านค้าเขาก็เริ่มขายแล้ว วันคริสต์มาส ใกล้สิปีใหม่แล้ว มันก็จะสั่นหน่อยนะคะ ลมก็แรงแรงพี่น้อง ลมฟัดฟัด แรง ลมแรงมาก ยังมีไออยู่เลย เหลือไอนิดหน่อย หนาวแล้วเอาแค่ค่ะ เขาว่าอยู่เมืองไทยก็หนาวเด้พี่น้อง อืม ถามข่าวคุณแฟนก่อน สวัสดีครับ กำลังไปทำงาน
เลขยังอ่ะ
กำลังไปทำงาน เลขอะไร
จะโทรจะโทรมาบอกเลข
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไร
นั่งขายของขายเกลือ
<coughs> ไหนดูซิ <coughs> ยังมีไออยู่เลยเนี่ย
ไหนเด้
ไหนลูกชายอยู่ไหน
ลูกชายนอนแล้ว
ดี งี่เง่าหรือเปล่าวันนี้ อาบน้ำอาบท่าให้กันหรือยัง
อาบไปแล้วไม่ต้องตี
<coughs> ฮะ
มันขานมันจะเห็นขานได้แต่มันจะเออมันลงนอนพื้นแล้ว
แม่นต้องนอนพื้น
แล้วมันตกเตียง
แม่นต้องนอนพื้นล่ะเดะ เพราะว่าย้านลูกข่วงตกเตียง เจ้าของพาเผลอ แป๊บเดียวเท่านั้นเดะ หัวสักกระเทียมด้วนลง คิดถึงนะ รู้ไหม
อ่าสองคือมาว่าเบิ่งอาจารย์ลงเลขมื้อนี้
อยู่กับไอ้ทหารบอกใส่ไอ้ทหารเอามาหวัดดีพี่น้อง
บอกสอง
เอฟ ซี เบิ่งนี่ไอ้ทหารนี่นะ
บ่อาจารย์ผู้สาวติดใจ
<laughs> โหดเนาะ
เอางานแต่งได้นี่นะ
อ๋อเลขนกยางกูมักแหงอะดิมันออกมอนี่เลขท้ายมันมักออกเลยหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
ซื้อไม่ได้แล้วเลยจิตย่อละ
นี่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นี่มันปีเกิดของเขานะ โอเค จะไปร้านจีนก่อน แล้วก็จะไปทำงาน อยู่ดีมีแฮงนะ มาหอมเมียหน่อย จุ๊บ
วาง
ครับ
อ้าวว่าอะไรว่าเป็นรีเล
วางให้หน่อยนี่ วางเลย
ยังมีออดสองเลยนะโอ้ยว่าอย่างนี้แล้วเพราะมัน
อืม ต้องไปร้านจีนก่อน โอเคเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เอามาฝากพี่ตอนน้องแป๊บๆ คือขับเร็วแท้ อืม แบบนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ